ก็ตกใจอยู่เหมือนกันครับ ในใจก็ไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงด้วยพอรู้ว่า ตัวเลขอะไรจะเป็นยังไงเราก็คิดแค่ว่า ทุกวันนี้มันดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากๆในจุดที่ผมเคยไปเล่นกีตาร์ตามร้านอาหารต่างๆได้รับค่าแรงหลักร้อยนะครับหลักร้อยต่อคืนแต่ทุกวันนี้เรามีค่าแรงที่ได้รับเพิ่มมากขึ้น อีกอย่างเรามีเงินทิปหน้าเวทีที่มันเพิ่มขึ้นคำว่าใช้เงินทิปเนี่ยอาจจะฟังดูแบบ เลวร้ายหน่อยเนาะแต่ในความรู้สึกของผมก็คือ มันโอเคมากๆน้อยสุดแล้วครับน้อยสุดก็น่าจะ 2-3 พันนี่แหละครับมันเอ็ดนิดๆนะครับแต่เราไม่ได้แบบคิดว่าอุ้ย
ไม่ได้โฟกัส
ต้องได้เยอะกว่านี้สิเราไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นนะครับ
เรทราคาน้องจริงๆแล้วอะค่ะไปพร้อมวงอะ75,000ไม่รวมภาษีไม่รวมเดินทางไม่รวมที่พักไม่รวมอาหารถ้าน้องเคยอยู่มาก่อนคือเรทน้องจริงๆแล้วอะไปเดี่ยวค่ะ50,000ก่อนหน้านั้นนะคะซึ่ง40,000อะเป็นไปไม่ได้
นะครับ
คือเขารับงานล่วงหน้าไปหมดแล้วไงคะเงินเดือน 1 เดือนนั้นนะคะ
มันตอนนี้ไปถึงเมษา
ปีหน้าไปหมดแล้วจ้ะ
แล้วนะครับน้องมาอยู่กับเราตั้งแต่ไมค์ทองคำพอช่วงไมค์หมดหนี้ที่จบลงจากเวทีแล้วเนี่ยเราก็ได้หา ผู้จัดการเนี่ยมาดูแลน้องดังนั้นคนนี้เรียกได้ว่าเป็นคนแรกของน้องก็เป็น2ระบบระบบแรกก็คือเนื่องจากเป็นพนักงานที่เราจ้างมาอันนี้เราต้องยอมรับผิดตรงนี้ก็ทาง
ยอมรับ
HR กับฝ่ายกฎหมายเราก็ได้มีการไต่สวนในเบื้องต้นแล้วก็นำส่งดำเนินคดีของ
แต่ก็ในมุมบริษัทก็เดี๋ยวก็จะเยียวยาน้องอะค่ะในมุมบริษัทนะคะก็จะเยียวยาน้องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ